สวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผม อยู่กับช่องพังดีวานะครับ มีพ่อควาน ก็พาแม่ดีวามาเดินหาคะแนนนะครับ คุณแม่ นี่ก็จะ ไปตามหาแม่ดีวานะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ซอยไหนเลยครับวันนี้ ก็พาแม่ๆมาเยี่ยมชม ต่างจังหวัดนะครับผม นี่พ่อควานก็อยู่ศรีสะเกษครับผมอำเภอ ขุขันธ์นะครับ เช้าโดนฝนตกนะครับผม นี่ยังตามหาแม่ดีวาไม่เจอเลยคุณแม่ ดีวาอยู่ตรงไหนเนาะยังไม่เห็นดีวาเลย ไม่รู้ว่าเข้าซอยไหนนะครับผม พ่อควานขี่จักรยานนะครับคุณแม่ เห็นช้างไหมครับ ไปทางไหนเนาะ ตามหาแม่ดีวาไม่เจอเลย ช้างไปทางไหนครับ ตอนนี้ยังไม่เจอเลยครับ คุณแม่ยังไม่เจอเลยแม่ดีวาอยู่ตรงไหนเนาะนี่เนาะ โอ้มาเจอ คนหอบน้ำครับวันนี้ เจอแล้วครับ คุณแม่เจอแล้ว เจอดีวาแล้ว ก็ขอฝากแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามพังดีวาด้วยนะครับ พอดีข้างหน้ามีงานศพครับผม ก็มีเด็กๆในชุมชนนะครับผมเพราะวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับคุณแม่ ก็มีเด็กๆ FC ตัวเล็กๆก็ได้เอาอ้อยมาให้ทานนะครับผม
เวลาลอดท้องสร้างนะครับเด้อ
นี่เป็นบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผมวันนี้ พ่อควานก็มาหาเก็บคะแนนครับคุณแม่
โอ้ผมมีผลไม้ครับ
เบิดจ้ะ
ถ้าบุญน้ำเพิ่นเลยก็ได้ครับ
ท่านเพิ่นก็ได้ครับ ก็ขอฝากแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพังดีวาด้วยนะครับ พังดีวาครับ YouTube
บ่ชื่อเพจยัง
พังดีวา
พังดีว่า
ครับ เพจก็มีครับ ทั้งเพจทั้ง TikTok YouTube ตาม YouTube ไปน้ำเน่ก็ดีครับผม
ผมมันก็ YouTube
ครับ ช่องพังดีวาครับผม
มาหาอ้อยล่ะเพิ่นว่าเพิ่นเบิด
ซื้อกล้วยครับ เขาปั้นก็กินจ้า ข้าวเหนียวก็กินครับผม วันนี้ก็ได้ปัจจัยได้คะแนนจากชาวบ้านในชุมชนนะครับ คุณแม่ พอดีมาเจองานครับ ผมมีงานศพครับ ก็ขอฝากแม่ๆทุกท่านนะครับ
ปั่นๆเนี่ยครับปั่นๆปั่น
พอดีมาเจองานศพในชุมชนครับผม แม่ๆก็ให้คะแนนรางวัลกับแม่ดีวานะครับผม นี่เป็นภาพบรรยากาศเป็นงานนะครับผม พอดีพ่อควานมาเจองานครับ ก็ขอฝากแม่แม่ FC นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ฝากกดติดตามพังดีวาด้วยนะครับ พังดีวาครับผม จ้า สวัสดีครับ